ครับผมสวัสดีครับหนุ่มทิพย์คือเก่าครับมื้อนี้ พบพ้อกับหนุ่มทิพย์คือเก่า มาเบิ่งครับมื้อนี้หมอหนุ่มทิพย์จี พาเห็นหยังมื้อนี้ครับนี่ หนุ่มทิพย์จะพามาทำอุปกรณ์ครับมื้อนี้ อุปกรณ์หยังถ้าเบิ่งครับ สำคัญ คนเข้าป่าเข้าดงครับ มันสิสำคัญช่วงตอนที่ฤดูฝนนี่แหละ นี่ อุปกรณ์ผมครับผมมีหยังหลายครับนี่เบิ่งเด้อครับเด้อบัดนี้ ผมจะสอนวิธีทำไฟแช็กครับไฟแช็ก ไม่ขีดไฟสมัยแต่แต่ก่อนนะครับ ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นพาให้ผมเฮ็ดตะกี้ผมสิสอนให้เบิ่งครับเด้อ ซุมื้อนี้ว่าแล้วมันมีไฟแช็กแบบอันนั้นนะครับแต่ว่าก็จำเป็น แต่ตอนฝนตกนี่เราต้องใส่ สำคัญอยู่ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็ ถือว่าก็บ่สำคัญปานใดแต่ผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับนะอุปกรณ์ที่ผมจะเตรียมมานี่ครับมีเข็มมีไฟแช็ก อันนี้ถือว่าไฟแช็กเก่าครับนี่ แบบว่าเราใส่บ่ได้แล้วเราเอามาเฮ็ด ตัวนี้หั่น มันสิทนฝนทนหยังได้ครับถ้ารุ่นนี้ถ้าถืกน้ำเราก็ ขีดบ่ได้ ถ้าเข้าป่า คนมาขึ้นภูขึ้นป่านะผมนี่ครับเตรียมไม้ไว้ครับไม้หยังก็ได้ ขอให้เป็นไม้เหนียวๆ ตายหมาดดีครับ วิธีทำครับทำอุปกรณ์ เหมาะสำหรับคนมักเดินป่าเดินเขาครับ นะครับเนี่ยอันนี้ เอามา ตัดแหว่งสิครับ นี่ขั้นตอนแรก ต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อนครับนี่ ขอเป็นไม้เหนียวๆนะครับเด้อเหนียวๆหยาบๆไม่ตายหมาด อุปกรณ์นี่อุปกรณ์สำหรับคนเดินป่า ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นสอนสมัยตะกี้ บางคนก็จะเคยเฮ็ดอยู่ประจักครับ นี่ครับ เฮ็ดแบบนี้ครับนี่ พอให้มันหนาๆได้จังหน่อยทั้งเตย นี่ครับ เดี๋ยว กินสมพร้อมครับกินสมไปน้ำก่อน พอได้ ช่วง ไปเวียกไปงานอืม ตำต้อง มาสอนเฮ็ดอุปกรณ์ครับ อืม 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 ได้นี่นะครับตะปู ตะปูเข็มนะครับ เจาะครับ บ่ต้องเลิกครับ ประมาณใดประมาณหนึ่งเลยล่ะ นี่ครับดูบ่ต้องเอาสูงจากนี่ครับ ประมาณขอมือหนึ่ง นี่ตัวสำคัญครับนี่ เราต้องการอุปกรณ์จากไฟแช็กเก่านี่ล่ะ ผมจะเอาไหนครับเด้อ เราบ่ใส่แล้ว แต่ก่อนมันบ่มีแบบนี้นะถ้าขึ้นภู โอ้เบิดแล้วตัวนี้ อันนี้ผมจะลองเอาตัวนี้เบิ่ง นี่ นี่ครับ ตัวนี้นี่ เขาเอิ้นว่าหินไฟครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสำคัญนี่ครับ เราสิเอามาใส่นี่ ใส่ รูที่เรา เอาไว้นี่ครับ สำคัญเลยตัวนี้ สำคัญตรงใดบ่ ซุมื้อนี้มัน มันมีไฟแช็กแล้วครับ แต่ว่า ไฟแช็กเนี่ยถ้าโดนน้ำเฮาขึ้น ไปภูไปผาหาอยู่หากินนี่ ฝนตกใส่โดยเฉพาะฤดูนี้ครับเขาฤดูฝนละ ถ้ามันเปียกน้ำนะเขาจะอาจจะติดบ่ได้ แต่ตัวนี้หัน ติดไฟได้ตลอด นะ ดูมันกว้างกว่านี้ครับ อันนี้สำคัญครับคน ชอบเดินป่าเดินเขามากเลย โอ้คือเขายากแท้เนาะ โอ้เขายากขนาดครับ ใช้ค้อนตีนี่ครับตอกลง ลงเลย ลึกๆเลยครับ อืม แบบนี้นะครับเนี่ย ถือว่า เสร็จสิ้นนะครับเนี่ยบ่มีหยังมากมาย นี่ หินไฟตัวนี้มันก็จะอยู่นี่ครับ อืม แสดงว่านี่ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ นี่ สิ่งสำคัญอีกหนึ่งครับนี่ น้ำมันครับ อันนี้ผมใส่น้ำมันดีเซลแต่ก่อนคนแต่ก่อนเขาใส่ น้ำมันก๊าซสีเขียวๆแต่ก่อนตะกี้ เขาใส่ ใส่มากับนุ่นนี่ครับ อุปกรณ์อีกเขาต้องมีนุ่น ผมจะทาทิตให้เบิ่งนะครับเด้อ เฉพาะพวกเดินป่าเดินเขานี่สำคัญมากนะ เขา อีกก่อนครับโอ้ย ตำบักต้อง อยากกินสมน้ำ โอ้ ทั้งเฮ็ดทั้งกินนะครับ น้ำมันโซล่า หรือ ดีเซลเท่าไหร่นะครับ เอาเบิ่งนะครับเด้อผมจะสาธิตให้เบิ่ง บ่มันสิติดไฟได้แนวใด เฮาบ่ต้องมีไฟแช็กก็ได้ขอมีตัวนี้ขึ้นภู เวลาเฮาขึ้นภูเฮาก็เอา เอาอันนี้ราดราดแล้วก็ยัดใส่ขวดไปเลย กับตัวนี้ครับสำคัญ ผมจะลองเบิ่งนะครับเด้อ สิได้อยู่บ่ นั่นครับ นี่ครับวิธีจุดไฟ ก่อไฟ ถ้าฝนนี่มันกับบ่ย่านครับ ตัวนี้ ขอให้มีตัวนี้ครับเนี่ย สุดยอดป่ะครับ วิธีจุดไฟ ที่ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นสอนผมมาตะกี้ครับ สุดยอดป่ะครับนี่แหละหนุ่มทิพย์ เดี๋ยวผมจะก่อกองไฟแบบนั้นให้เบิ่งได้ครับนะ โอ้ คือเป็นแบบนี้ สิ่งสำคัญคือนี่ อย่าทิ่มครับ มันมีหัว เขาเอิ้นว่าหยังวะ เหล็กไฟอยู่นี่ครับ บ่ต้องทิ่มแล้วเฮาก็เอามาแบบนี้ครับนี่ ยามมาขึ้นภู เฮาก็เอา นุ่น ใส่น้ำมัน โซล่าเฮานี่ล่ะ ไปแล้วก็ยัดยัดไว้ในขวดเวลาเฮาต้องการใช้ ฝนตกส่ำใดเฮาก็บ่ย้าน นี่เอาของเก่าเนี่ยลองเบิ่ง เบิดแล้วครับเนี่ย วิธีเฮ็ดนะครับเด้อ เอาลองไปใช้เบิ่งครับ เผื่อมีประโยชน์ กับ คนที่ชอบเดินป่าแบบ ต้องการแบบ คลาสสิกก็ได้วะ คนสมัยนี้อาจจะบ่รู้จักแล้ว นี่ครับสุดยอดวะครับ นี่ใส่แค่ตัวนี้ครับ นี่หินเหล็กไฟตัวที่ผมฝังไว้น้ำไม้นี่ เอาอันนี้ขึ้นเดินป่ากับนุ่นเนี่ยแค่ใส่ขวดไป ถ้ารุ่นนี้เบิ่งนะครับ ถ้าตกน้ำละถ้าโดนน้ำละ บ่มีติดครับ เฮาเฮ็ดสิแห้งแต่ว่าตัวนี้เสร็จแป๊บเดียว อุปกรณ์แค่มีมีดแล้วก็ตัวนี้ครับ ขูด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  มันก็จะติดไฟทันทีนะครับ อ่ะ สุดยอดครับเดี๋ยวก่อไฟให้เบิ่ง จุดไฟให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่แหละครับ ภูมิปัญญาคน สมัยตะกี้แต่ก่อน เพิ่นเก่งเด้เพิ่นเฮ็ดหยังตะกี้มันบ่ได้มีไฟรุ่นแบบนี้นะครับมีแต่ไฟแบบแช็กแต่ก่อนถ้าโดนน้ำคือจบ ขึ้นภูนี่คือว่าไปบ่รอดแล้วครับ ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นมีแต่ใส่แบบนี้แหละมันจะมีหินเหล็กไฟตะกี้แต่ก่อนแล้วก็น้ำมันก๊าซ มันสิสำคัญตรงที่ตอนมีฝนมีฟ้ามีฝนนี่แหละ ไปภูไปผาเฮาก็ เอาอันนี้ไปเลย บ่ต้องซื้อไฟแช็กไปฝนตกก็บ่ย้าน อ่ะผมก่อไฟเบิ่งครับ นี่ครับสุดยอดวะ ใส่แค่นี้ อ่ะ นี่ ใส่แค่นี้เลย ฝนตกกับบ่ย่านเพราะเขามีน้ำมันก๊าซนี่ผมก่อกองไฟน้อยๆนะครับได้ ยังมากมาย ฝนตกเขากับบ่ย่านแล้วเพราะว่าเขามีนี่เขาติดตัวไป รุ่นนี้ แต่ก่อนนะครับ อาจจะบางคนก็เอ้ย บ่ใส่ก็ได้กับซุมื้อนี้แม่นอยู่ครับแต่มันสอน แบบว่า บางคนมักเดินเขาอาจจะสำคัญก็ได้ นี่ นี่นุ่นครับ น้ำมันเขายัดลงไปเลย ยัดลงไป เอาไว้ขึ้นภูอย่างเดียวครับนี่ ถือแค่สองอันอันนี้ขึ้นภูเลยนี่แล้วก็มีดมีคนเฮาขึ้นภูขึ้นผาเดี๋ยวไปหาหาอยู่หากินเขาต้องมีมีดอยู่แล้วมีมีดมีผ้า ใส่แค่ตัวนี้ แต่รุ่นนี้สมัยนี้ ก็แม่นอยู่ บางคนก็ใส่แบบนี้ แต่ผมมาสาธิตให้เบิ่งครับคนสมัยแต่ก่อนนะผมเคยไปนำผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นสอนให้เฮ็ดแบบนี้ว่ามันสำคัญนะแบบนี้ ไปนี่ฝนตกฝนลงนี่บ่มีปัญหา เอ้า นี่นะครับ หนุ่มทิพย์ก็มาสอนให้แล้วครับนี่ วิธีก่อไฟ ของหนุ่มทิพย์สมัยแต่ก่อนนะ อืม มาน่านน่านน่าน นะ ที่สอนให้เบิ่งอีกครับสาธิตอีกจักเทื่อหนึงเนาะ ให้เบิ่งจะจะเลย นี่ น้ำมันใส่น้ำมันดีเซลนี่นะครับ นี่ครับ อืม ใช้มีดหรือว่าผ้าขูดๆแบบนี้ครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ บ่ยังมากมาย ฟ้าฝนกับบ่ย่าน แบบนี้เพราะว่าเขาเป็นน้ำมันแล้วก็ขูดๆนี่มันบ่ถ้าโดนนี่นะถ้าโดนน้ำเราก็จบ นี่เอา ครับบัดนี้ก็ หนุ่มทิพย์ก็มาสอนได้แล้วครับเด้อบัดนี้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยครับเด้อถ้าถูกใจหนุ่มทิพย์คลิปนี้ก็ให้ติดตาม อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อ กินส้มก่อนครับบัดนี้ อยากส้มแห้งล่ะ จะค่ำเนาะ ก่อนจากกัน นี่ครับ อยู่ดีมีแห้งครับ อืม